สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการแก้ไขปัญหาเสียงคอมพิวเตอร์ไม่ออกนะครับผม ขั้นแรกนะครับผม ดูที่ขวามือด้านล่างนะครับผมรูปลำโพงนะครับ ให้สังเกตว่ามี เครื่องหมายสีแดงอยู่หรือเปล่านะครับผมถ้ามีให้เราติ๊กออกเลยนะครับผมแล้วสังเกตว่าเราเปิดเสียงขึ้นหรือยัง ต่อมานะครับผมเลือกมิกเซอร์นะครับผม สังเกตนะครับ แต่ละโปรแกรมนะครับผมตรงนี้ จะสามารถปรับได้ในแต่ละโหมดนะครับผม ให้สังเกตว่าโปรแกรมนั้นๆถูกปิดเสียงอยู่หรือว่าเสียงนั้น เปิดขึ้นสุดหรือยังนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นการเช็ค driver ของการ์ดเสียงนะครับ คลิกขวาที่ My Com นะครับผมเลือก Property เลือก Manager นะครับผม เลือก Driver Manager นะครับ ตัว driver ของการ์ดเสียงจะอยู่ในหัวข้อ Sound Video and Game Controller นะครับ นี่คือ driver การ์ดเสียงของเรานะครับผม อยู่ในสถานะ Enable นะครับผม แสดงว่าเป็นการพร้อมใช้งานนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ